สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมพัดลมไอน้ำรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่า พัดลมไม่หมุนนะคะ ไฟเข้านะ แต่ว่ามอเตอร์ไม่หมุน เดี๋ยวมาดูว่าเกิดจากอะไรนะคะ มอเตอร์ช่างทองได้ถอดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะเขียนรายละเอียดให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่เป็นช่างต้องดูคลิปนี้เลยนะ ช่างทองบอกแบบละเอียดเลยนะคะ แล้วก็พ่อบ้านที่อยากซ่อมงานช่างก็สามารถดูได้แบบเต็มๆเลยค่ะไปเดี๋ยวไปดูหน้างานใกล้ๆกัน
ครับ สวัสดีครับวันนี้จะมา พัดลมไม่หมุนนะครับ แล้วเราจะเช็คยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ เขามาจากจุดนี้นะครับ พัดลมตัวนี้นะ เขามาจากด้านในตัวนี้นะครับ ใครที่คิดจะซ่อมนะครับรุ่นนี้นะ แล้ว
พัดลมเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันเช็คยังไงนะครับ เดี๋ยว จะบอกวิธีนะครับเดี๋ยวมาตามมาตรงนี้เลยนะครับ มอเตอร์พัดลมเดี๋ยวจะเสียบให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ ว่าเขาหมุนหรือเปล่านะครับ
เสียบปลั๊กแล้วนะคะ มอเตอร์หมุน พอปล่อยไฟเข้าแล้วเขาหมุนนะคะ กล่องตรงนั้นจะมีเบรกเกอร์นะคะ เสียบปลั๊กแล้วใช้เป็นเบรกเกอร์นะ ถ้าใครที่ซ่อมก็สามารถทำกล่องแบบนั้นได้นะ ไม่ต้องเสียบไฟโดยตรงนะคะ
มอเตอร์เขาหมุนปกตินะครับ
เอามอเตอร์หมุนปกติ แล้วทำไมถึงไม่หมุนเดี๋ยวช่างทองอธิบาย
ทีนี้ เดี๋ยวจะบอกวิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คก็คือ ตัวนี้สายตัวนี้มันมีสายอะไรบ้างนะครับ สายพัดลมนะครับ ตัวนี้นะ มันมีสายอะไรบ้างเวลาเช็คเวลาลองยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือสาย common นะครับ สาย1 2 3 4นะครับเขามีทั้งหมด4 speed นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันอยู่ที่วงจรนะครับ ถ่ายเข้ามาตรงวงจรนะครับ ตรงวงจรด้านในนะ นี่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ถ้าปลั๊กเสียบเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถอดปลั๊กออกมาถอดตัว คาปาออกมานะครับ ก็มาเช็คแต่มอเตอร์พัดลมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างจะลอง speed ต่อไปนะครับ speed ต่อไป
ถอดปลั๊กก่อนนะคะ
ใช่ครับนี่ครับ
ช่างทองถอดแล้วนะ
ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ก็ใช้ได้เนาะ
ไปวัดกระแสด้วยนะครับ ตัวนี้ก็กินอยู่ 0.4 นะครับ ไปดูนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับ บวก เดี๋ยวจะเขียนวงจรให้นะครับ เดี๋ยววาดวงจรแป๊บหนึ่ง
ดีครับ สรุปมอเตอร์ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวลองวงจร ตัวนี้ให้
อ๋อ
ครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นขาวขาวตัวนี้จะเป็นรันนะ
ครับ
ตัวนี้รันดำก็จะเป็น หนึ่ง speed ที่หนึ่ง
ครับดำหนึ่งน้ำตาลสอง
แล้วก็ไอ้ม่วง
ม่วง
มันจะม่วงนะ ม่วงสองแดงสาม
อ๋อ แดงสามเขียวสี่ครับ
เขียวสี่เนี่ยส่วนตัวนี้จะเป็นค่าแอมป์ค่ากระแสแอมป์ 0.3 0.3 อันนี้จะ3 3เยอะ
ครับ
อันนี้ก็ 0.4 อันนี้ 0.6 ส่วน ตัวคาปานี้ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะเปลี่ยนน่าจะดีเพราะว่ามันน่าจะเสื่อมแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็จะกินอยู่ที่ประมาณ กลางๆก็ไม่เกิน 0.4 ตัวนี้นะ
อืม
เดี๋ยวลองให้ดูตามนี้นะ ขั้นตอนการลองก็คือสีขาวเราใส่ไว้เลยสีขาวเป็นรันแล้วก็เอาไฟเข้าไว้เลย
ครับ ครับไฟเข้าขาว
แล้วก็ย้าย
ย้ายพวกนี้เอา
ไป หนึ่ง
ครับ
สอง สามสี่อย่างเงี้ยเพราะตัวเนี้ยจะแรงสุดตัวเขียวจะแรงสุด เดี๋ยวจะเริ่มจาก สีดำ เริ่มจากสีดำให้ดูก่อน ตัวนี้สีดำ ส่วนมากเจ้าของก็จะไม่แน่ใจว่าเปิดเบาหรือเปิดแรงนะ เดี๋ยวเราลองกดเขาไว้ ถ้าปล่อยเขาก็หมุนได้ โอเค แล้วก็ข้ามมานี่เลยข้ามมาแรงสุดเลยข้ามมาสี
เขียว
เขียวเลย ก็จะมีแต่คาปานี่แหละที่น่าจะต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
เพื่อจะให้ดีขึ้น แต่ว่ากด มันกินอยู่ที่ 0.3 ขาปลานะตัวนี้ ก็ เป็นนั้นเรียบร้อยวงจรก็ตามนี้เลย
ครับ